ก็ขอสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Auto Street อีกแล้วนะครับผมนะฮะ วันนี้เนี่ยนะครับก็นะอยากจะมานะครับแนะนำนะครับสำหรับคนที่ ตัวไม่สูงมากนะฮะแล้วอยากจะขี่ Forza เนี่ยคือ หลังๆมีคนถามนะว่าสูง 165 สูง 160 อะไรประมาณนี้นะครับขี่ Forza ได้ไหมนะครับเดี๋ยววันนี้จะมาบอกวิธีการนะครับแล้วก็จะมาแนะนำแล้วกันเนาะสำหรับคนที่ มีขนาดตัวที่ไม่สูงมากเนี่ยแต่อยากจะขี่ Forza นะครับก็ อันนี้เนี่ยนะครับส่วนตัวผมเนี่ยนะฮะสูงประมาณ 170 นะครับ ก็ถามว่านั่งได้เต็มเท้าไหมก็ไม่เต็มเท้าขนาดนั้นนะครับใครเคยดูคลิปเก่าๆผมเนี่ยนะแต่ก็ไม่ได้ถึงกับเขย่งบัลเล่อะไรนะครับ170เนี่ยเป็น ขนาดที่เรียกได้ว่าเหมาะสมดีนะครับ170 175 180เนี่ยกำลังดีนะครับแต่ว่า180เนี่ยบางทีเวลานั่งในเข่ามันอาจจะไปติดตรงนี้นะครับเนี่ย legroom มันอาจจะแบบน้อยอาจจะไปติดตรงนี้นะครับแถวๆเนี้ยเข่ามันจะติดนะครับเพราะฉะนั้นของผมเนี่ยสูง170นะครับก็ถือว่ากำลังดีนะไม่ได้อึดอัดหรือไม่ได้แบบถือว่าขี่ยากอะไรจนเกินไปนะครับแต่ทีนี้เนี่ย ก็ยังมีหลายท่านเนี่ยนะครับที่ความสูงอาจจะไม่ถึง170แต่ว่าอยากจะขี่ Forza เนี่ยนะครับทำยังไงได้บ้างนะครับ ก็ อันดับแรกแล้วที่จะมาแนะนำนะครับคือเวลาที่คุณนั่งไปใช่ไหมเนี่ยนะครับเวลาผมนั่งเนี่ยผมก็จะนั่งมาถึงตรงนี้เลยนะเนี่ยนั่งมาจนถึงสุดเบาะตรงนี้เลยนะครับก็ขามันก็ถึงนะแต่ถ้าคนที่ขาไม่ถึงเนี่ยจริงๆอยากจะให้แนะนำแบบว่าสไลด์ตัวเองมาไว้สักประมาณเนี้ยนะครับนั่งประมาณเนี้ยก็จะช่วยได้ในระดับหนึ่งนะอาจจะยังไม่เยอะมากนะแต่ก็ถือว่าเป็นเบื้องต้นแล้วกันนะครับที่จะช่วยให้คนที่ไม่สูงมากในขี่ได้นะครับคนที่สูงประมาณ168เนี่ยนะครับ สไลด์เนี่ยมาอยู่ตรงเนี้ยคือกำลังดีเลยนะครับกำลังดีเลยนะครับแล้วก็ ขั้นตอนต่อไปนะครับอย่างที่เรารู้กันนะครับ รถ Forza เนี่ยนะครับโช้คหน้าโช้คหลังเนี่ยมันสามารถเปลี่ยนได้นะครับ เริ่มแรกก่อนเลยนะคือหลายๆคนที่ตัวไม่สูงมากเนี่ยเขาจะทำการโหลดก่อนนะครับโหลดก่อน นะอย่างแรกเลยคือนะครับโหลดโช้คหน้าลง นะโช้คหน้าผมเนี่ยเป็นโช้คหน้าเดิมๆเห็นไหมดูแล้วมันจะมีเหมือนกับเป็นตัวโช้คในเหลือมาเยอะนะครับ โหลดลงเนี่ยนะครับวิธีโหลดเนี่ยเขาก็จะโหลดเหมือนกับโหลดแผงคอตรงนี้ลงเนี่ยเห็นไหมโหลดลงมานิดนึงนะครับ อาจจะประมาณ1นิ้วนะหรือนิ้วครึ่งอะไรประมาณนี้นะครับแต่ส่วนมากเนี่ยผมแนะนำนะลองโหลด1นิ้วดูก่อนนะครับอย่าโหลดนิ้วครึ่งนะก็ลอง1นิ้วก่อนถ้า1นิ้วแล้วมันโอเค ก็ถือว่ากำลังดีนะครับนอกจากโหลดหน้าแล้วเราจะต้องโหลดหลังช่วยนะฮะ โหลดหลังช่วยเนี่ยจริงๆมันโหลดไม่ได้นะครับมันมีอีกวิธีนึงคือไปหาโช้คแต่งมาเปลี่ยน นะครับรถเดิม Forza เนี่ยโช้คจะอยู่ประมาณ400มิลมั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะ400เท่าไหร่เนี่ยหรือ400เป๊ะๆก็ไม่รู้นะครับซึ่งส่วนมากเนี่ยเวลาเขาจะไปโหลดกันเนี่ยเขาก็จะไปเปลี่ยนเป็นสปริง390กว่ามิลอ่ะ380 390มาใส่นะครับ ท้ายก็จะเตี้ยลงหน้าก็จะเตี้ยลงทีนี้แหละนะครับพอรถมันเตี้ยลงแล้วนะครับแน่นอนว่าคนที่สูงประมาณ165ผมว่าถ้าเป็นโหลดหน้า1นิ้วแล้วก็โหลดหลังเป็นโช้ค 395 หรือ 385 เนี่ยนะครับ ถ้าไปโหลดเนี่ยจะช่วยได้นะจะช่วยให้น่าจะขาถึงนะครับ น่าจะขาถึง ทีนี้เนี่ยนะครับ ก็จะมีประเด็นสำหรับคนที่สูงไม่ถึง 165 อีกนะครับ โหลดหน้าก็แล้ว โหลดหลังก็แล้วนะครับ โหลดทั้ง 2 อย่างแล้ว step ต่อไปทำยังไงต่อนะครับ step ต่อไปคือการ ปาดเบาะนะครับ อันนี้เบาะเดิม Forza อ่ะดูมุมนี้ อ่ะเดี๋ยวมาอ่ะดูมุมนี้นะครับ เห็นไหม ถือว่าหนานะครับ ถือว่าหนาเบาะเดิม Forza เนี่ยค่อนข้างหนามากโดยเฉพาะโหนกตรงนี้นะครับ เห็นไหมมันจะเป็นแบบทำมาให้รับกับสรีระของคนนั่งพอดีนะครับ ทีนี้การปาดเบาะเนี่ยนะครับ มันมี 2 วิธีคือเอาเบาะเดิมตัวเนี้ยนะครับ ไปปาดนะ ไปปาดฝั่งเนี้ยลงหน่อยหนึ่งนะไปปาดลงนะครับ กับ 2 เลยคือไปเปลี่ยนเบาะนะเบาะซิ่ง เบาะซิ่งเนี่ยมันจะเป็นเบาะที่แบบว่ามันจะลาบไปอย่างเงี้ยนะครับเนี่ยมันจะลาบไปแบบอย่างนี้เลยนะครับ มันจะลาบไปเลยนะ ซึ่ง เบาะซิ่งเนี่ยแหละนะครับ ช่วยได้เยอะนะครับ บางคนสูง 160อ่ะ ไปโหลดหน้าโหลดหลัง แล้วก็ไปทำเบาะซิ่งนะครับ กลายเป็นว่าขาเนี่ยถึงสบายมากนะครับ คือสามารถขี่ได้แบบ ไม่กังวลเลยนะครับ นี่คือหนทางในการทำนะครับ คนที่สูง 165 ขึ้นเนี่ยอาจจะลองไป 1 เลยนะ 1 เลยอาจจะลองไปปาดเบาะดูก่อนนะครับ หรือว่าไอ้สไลด์ตัวมานั่งข้างหน้าอะไรประมาณนี้นะครับ แต่ถ้าคนที่เฮ้ยยังไม่ถึงอยู่ดีนะครับ นอกจากปาดเบาะแล้ว อาจจะไปลองโหลดโช้คดูก่อน แต่จริงๆผมแนะนำนะ คือถ้าไม่ได้ซีเรียสเรื่องเบาะเนี่ยเบาะเดิมเนี่ยมันนั่งสบายนะครับ คือคุณไป โหลดหน้า 1 นิ้ว แล้วก็ไปทำโช้คหลังใหม่ ไปเปลี่ยนโช้คหลังใหม่นะเป็นโช้คหลังซิ่งที่มันเตี้ยลงนะครับ ก็ถือว่าจะช่วยได้แล้ว แต่ถ้าใครที่ ทำขั้นตอนนี้ก็คือโหลดหน้าโหลดหลัง แล้วยังแบบหูยังสูงอยู่นะครับ ไปลองปาดเบาะดูนะครับ หรือไปลอง เปลี่ยนเป็นเบาะซิ่งดูนะครับ จะถือว่าช่วยได้ค่อนข้างเยอะเลยนะครับ ส่วนหน้าเนี่ยถามว่าโหลดถ้าโหลดเกิน 1 ได้ไหมก็ 1.5 ได้นะ แต่จริงๆ2จะไม่แนะนำให้โหลดแล้ว 2 นี่คือแบบ step ซิ่งแล้วนะครับ บางทีเนี่ยไปขึ้นเนินขึ้นอะไรมันอาจจะขูดได้นะครับ เนี่ยพอใต้ท้องรถอ่ะ คือบางไอ้ที่ผมเคยรีวิวว่าใต้ท้องรถ Forza ต่ำอ่ะ ถามว่ามันต่ำมากไหมมันไม่ได้ต่ำมากจนเกินไปนะครับ แต่ว่า คือถ้าคุณขี่มาในความเร็วแบบ 60-70 อ่ะ แล้วมันมีลูกระนาดอยู่อ่ะ มันจะกระแทก ไปจนถึงใต้ไอ้ข้างใต้มันจะเป็นเหล็กอะไรอยู่เนี่ยแหละนะฮะ มันจะกระแทกดังปึ้งเลยนะครับ คือมันก็อาจจะทำให้รถเสียหายได้นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วโหลดเนี่ยไม่เกิน 1.5 กำลังดีนะครับ แล้วก็เวลาที่คุณโหลดมาแล้วเนี่ยนะครับ ขึ้นลูกระนาดอย่าไปมั่นใจเกินนะครับ พยายามตะแคงข้าง ตะแคงข้างคือยังไงนะครับ คือเราจะไม่ไปตรงๆ เราจะแบบค่อยๆเอียงเอียงแล้วก็ข้ามลูกระนาดไปอ่ะเหมือนพวกที่รถที่เขาแต่งโหลดแล้วเขาขึ้นลูกระนาดกันหรือหลังเต่าอะไรเนี่ยนะครับ แล้วแต่จะเรียกเนี่ยนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วคนที่ ไปโหลดหน้าหลัง อันนี้เตือนเลยนะ ไปโหลดหน้าหลังเนี่ยนะครับ เวลาเจอพวกเนินพวกอะไรอย่างเงี้ยพยายามอย่าขี่เร็วนะ เพราะว่ามันจะชนแบบใต้ท้องเนี่ยเต็มๆเลยนะครับ รถเดิมๆเนี่ย ก็ไม่ถึงกับชนนะ แต่ว่าถ้าขับมาเร็วเนี่ยแล้วขับมาเร็วๆแล้วมันกระแทกอ่ะมันก็ดังปึ้งเหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วนะนี่คือแนวทางของคนที่ตัวไม่ได้สูงมากครับ แต่ว่าอยากจะขี่ Forza แต่แบบรถมันดูแล้วค่อนข้างสูงไงหรือไปลองคร่อมแล้วแบบขาไม่ถึงเนี่ยผมเห็นผู้หญิงอ่ะแถวบ้านผมเนี่ยผู้หญิงหลายคนเนี่ยขี่ Forza นะครับคือเขาจะทำแบบว่าไปทำเบาะซิ่ง แล้วก็ไปโหลดหน้า แล้วก็ไปเปลี่ยนโช้คหลังให้เป็นโช้คหลังแต่งนะครับ แบบ300กว่ามิลอ่ะ อันนั้นอ่ะคือช่วยได้เลยนะครับ ช่วยได้นะอ่ะนะครับ วันนี้ก็มีประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับคนที่อยากจะขี่ Forza แต่ตัวไม่ได้สูงมากนะแต่คนที่สูงแบบสูงอยู่แล้วจริงๆก็ไม่ได้ซีเรียสนะอย่างของผมในขี่เดิมๆเนี่ยก็ไม่ได้ซีเรียสเพราะว่าน้ำไอ้ส่วนสูงผมมันสูงพอนะครับ แล้วก็ขาเนี่ยมันลงถึงพื้นกำลังดีนะครับ แต่ใครที่อย่างที่บอกแหละบางคนไม่ได้สูง 170 ไปซะหมดนะครับ ก็ลองเอาวิธีนี้ไปทำตามดูหรือลองไปตัดสินใจดูนะครับ เพราะว่ารถมันก็ค่อนข้างมีความสูงนิดนึงนะครับ เพราะว่ามันจะได้แบบนั่งแล้วเห็นแบบเห็นไอ้เหมือนเห็นข้างหน้าได้ดีอ่ะเนี่ยมองไปแล้วก็จะแบบเห็นได้สูงเห็นพื้นเห็นทางได้ดีอะไรประมาณนี้นะมันก็จะเลยสูงนิดนึงนะแต่พอเวลาโหลดมาปุ๊บเนี่ยแน่นอนไอ้เบาะเนี้ยถ้าใครเอาไปทำเป็นเบาะซิ่งมันก็จะเตี้ยลงนะครับ การขับขี่อะไรมันก็อาจจะ ชิลมันก็จะอาจจะดูสูงเกินลูกตาไปอันนี้ก็ไปดูให้ดีนะครับ บางคนอาจจะเปลี่ยนชิลให้มันเป็นชิลต่ำลงนะครับอ่ะโอเค ถ้าสำหรับวันนี้นะครับ ใครที่ชอบนะก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ช่อง Auto Street ด้วยนะครับ อันนี้เป็นแนวทางให้คนที่จะอยากจะซื้อรถแต่ว่าตัวไม่สูงมากแล้วกันเนาะหวังว่าจะเป็นประโยชน์ต่อทุกคนที่กำลังซื้อรถนะครับสำหรับวันนี้ช่อง Auto Street ขอลาทุกท่านไปก่อน สวัสดีครับ